อ็อกเล็กเผยความรู้สึกหลังเคยดวลนูเยส Yeah สวัสดีแฟนหงส์ทุกคนนะครับ นี่คือ Livergool รู้ข่าวหงส์อยู่กับผมปาล์ม Livergool มีบทสัมภาษณ์ของอเล็กซ์ อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนกองกลางของทีมเรานะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกที่เขาเคยดวลกับดาวินนูเยสกองหน้าคนใหม่ของทีมเรา โดยอ็อกเล็กเนี่ยเขาบอกว่านูเยสเนี่ยมีความแข็งแกร่งและรวดเร็วเหมือนกับหลุยส์ดิอาซเลย แล้วเขาก็พูดว่าเราเคยดวลกับดาวินมาก่อน และได้เจอกับเขาด้วยตาของตัวเอง ผมคิดว่าอย่างที่เราเห็นจากเกมเหล่านั้นแหละครับ มันทำให้ผมนึกถึงหลุยส์ดิอาซตอนที่เราเผชิญหน้ากับเขาสมัยที่เขาอยู่ปอร์โต เขาเป็นนักเตะแบบที่คุณจะรู้ดีว่าจะเจออะไรจากเขา นั่นคือความปราดเปรียว ความเร็ว ความแข็งแกร่ง และพละกำลัง ซึ่งกรณีของอีกคนมันก็เหมือนกันเลยนะฮะ ผมจำได้เลยครับตอนที่เล่นที่แอนฟิลด์มีจังหวะหนึ่งที่ผมต้องวิ่งไล่หลุยส์ดิอาซอย่างหนัก จนถึงขั้นต้องใส่เกียร์ 5 แถมยังต้องพยายามเพิ่มไปเป็นเกียร์ 6 เพื่อที่จะไล่ตามเขาให้ทัน ซึ่งดาวินนูเยสก็เช่นกันครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในบทสัมภาษณ์นะครับที่ออกเล็กออกมาเปิดเผยนะฮะ และที่สำคัญนะครับดาวินนูเยสนะฮะยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2021-2022 ของลีกโปรตุเกสด้วยนะครับ ซึ่งมีการประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันพุธที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาอีกด้วย นี่คือรางวัลการันตีความยอดเยี่ยมของดาวินนูเยสนั่นเอง ผมตื่นเต้นมากฮะ อยากดูฟอร์มของนูเยสมากๆแล้วตอนนี้ ดูซิว่าการประสานงานของนูเยส ดิอาซ ซาร่า หรือแม้กระทั่งตัวใหม่อย่างคาวาโย รวมไปถึงตัวเก๋าอย่างฟีมิโนและโจต้า มันจะน่าดูขนาดไหน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกยังไงกันบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Livergool แฟนหงส์รวมไปถึง YouTube IG และ TikTok ด้วย คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า Yeah.